เป็นสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นภูมิปัญญาของ คนกำแพงเพชรสมัยนั้น
ได้แรงบันดาลใจยังไงครับทำไมทำเทวศิลาแรงซึ่งมันแปลว่า แรงหินศิลาแรงของเทวดา
ใช่
เทวดาสร้างขึ้นมา
ใช่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะเพราะว่า ศิลาตัวหินศิลาแรงนั้นจะมีทั่วๆไปแต่ของกำแพงจังหวัดกำแพงเพชรจะโดดเด่นว่าเป็นหินแล้วมีหินที่ศิลาแรงที่ใหญ่ๆโดยเป็นเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะแล้วก็กำแพงเพชรโดยประวัติศาสตร์หรือว่า อะไรที่ผ่านมาก็เป็นเมืองที่แข็งแกร่ง แล้วก็ เป็นการแสดงความรักความกล้าแกร่งและความรักหวงแหนแผ่นดินเกิด ที่ผ่านมาฉะนั้น มันจะมีทุกจิตวิญญาณของ บรรพบุรุษเราสะสมกองอยู่บนศิลาแรงซึ่งมันก็จะผสมผสานกับสีสันของศิลาแรงซึ่งมันผมเกิด
เป็นสีเลือดเลยนะ
ผมเห็นแล้วผมก็นึกถึงตรงนี้ทุกครั้งฮะถึงศิลาแรงที่จริงอยากจะยกมือไหว้ทุกครั้งเลยฮะเห็นก้อนศิลาแรงเก่าๆเนี่ยฮะเป็นอย่างนั้นผมก็จินตนาผมก็ไม่ให้จินตนาการก็เกิดความ มีส่วนอารมณ์มันมีส่วนตรงนี้ขึ้นมาว่าศิลาแรงของกำแพงเพชรทุกก้อนเนี่ย เป็นศิลาแรงรับเทวะ ของเทวะเลย
เหมือนกับเทพบันดาลมา
ใช่ จะมีองค์เทวันกับองค์เทวินนะฮะ
ครับ
คุ้มครองพวกเราอยู่ฉะนั้นดูสังเกตดูแผ่นดินกำแพงเพชรจะไม่เดือดร้อนเหมือนที่อื่น
ครับ
นะภัยพิบัติอะไรต่ออะไรจะไม่มีอุดมสมบูรณ์
จะอุดมสมบูรณ์
เรามีความครบทุกอย่าง
เวลาเราเล่นแสงเสียง เราเอาเรื่องนี้มาตอนจบทุกครั้งนะ
ใช่
ท่านได้กรุณาท่านที่คมได้กรุณาแต่ง เพลงนี้เพลง เทวศิลานี้ให้เราด้วยนะครับให้เราช่วย มาทำให้จบให้ดูเข้มแข็งมากขึ้นว่าแผ่นดินศิลาแรงนั้นยิ่งใหญ่สักเพียงใดนะครับ เพราะว่ากำแพงเพชรของเรากำแพงเมืองของเราที่ได้ชื่อว่ากำแพงเพชรเนี่ยทำด้วยศิลาแรง แล้วใต้แผ่นดินกำแพงเพชรของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นศิลาแรง
ใช่
ซึ่งถึงนั้นเป็นความยิ่งใหญ่ซึ่ง คนทั่วไปจะไม่ทราบ
ใช่
คนที่คมมองการไกลเลยว่าเทวศิลานะซึ่งมันยิ่งใหญ่มากลองฟังดูนะครับลองดูภาพด้วยตัวเป็นยังไงมีเห็นตัวหนังสืออีกต่างหากนะครับเป็นยังไงครับโปรดติดตามชมครับ
ศิลาแลงแต่ละแท่งแต่ละก้อน กว่าจะตัดกว่าจะทอนกว่าจะได้ พลีหยาดเหงื่อพลีเลือดเนื้อพลีร่างกาย เรียงซ้อนทับก่อล้อมไว้เป็นกำแพง ศิลาแลงเจือสีแดงบนแนวดิน เจือด้วยสีเจือด้วยกลิ่นเลือดคนแกร่ง เลือดรักชาติรักแผ่นดินถิ่นสำแดง แต่ละก้อนแต่ละแท่งแกร่งวิญญาณ ดุจ เทวันคุ้มครองแผ่นดิน ดัง เทวินคุ้มครองเผ่าพันธุ์ ด้วยเลือดเนื้อชีพเพื่อลูกหลาน ได้สืบสานชาติฐานถิ่นเนา ศิลาแลงยังเรือแดงไม่จางสิ้น แม้ฝนสะแม้ฝังดินแม้แผดเผา ต่างมิติมิอาจต่างพลังเรา ชากังราวศิลาแลงกำแพงเพชร ดุจ เทวันคุ้มครองแผ่นดิน ดัง เทวินคุ้มครองเผ่าพันธุ์ ด้วยเลือดเนื้อชีพเพื่อลูกหลาน ได้สืบสานชาติฐานถิ่นเนา ศิลาแลงยังเรือแดงไม่จางสิ้น แม้ฝนสะแม้ฝังดินแม้แผดเผา ต่างมิติมิอาจต่างพลังเรา ชากังราวศิลาแลงกำแพงเพชร
งดงามมากนะครับ เราจะเห็นแล้วว่าเพลงเทวศิลานั้นมันยิ่งใหญ่สักขนาดไหนครับ จริงๆแล้วคุณนิคมจะสื่อถึงอะไรบ้าง
ก็สื่อถึงให้เห็นคุณค่าแล้วอย่างน้อยๆก็คนที่เห็นอาจจะเอาไปทำอะไรที่เห็นก้อนศิลาแลงไร้คุณค่าหรืออาจจะไปทำอะไรที่ไม่ดีหรือว่า ตอนนี้เห็นแล้วต้องรีบเก็บนะฮะเก็บไปไว้ในที่ที่เหมาะสมเห็นก้อนศิลาแลงอยู่ที่ไหนก็ช่างอยากจะทุกคนช่วยกันเก็บแล้วไปไว้ที่เหมาะสมเอาคืออาจจะเสียค่าน้ำมันรถเพื่อเอาไปเก็บในสถานที่ที่โบราณสถานหรือสักหน่อยก็ได้ช่วยกันดูแลตรงนี้หน่อยนะ
เป็นสิ่งที่มีบุญคุณกับเรา
ฮะถือว่าเป็นสิ่งที่มีบุญคุณและเป็นสิ่งที่หายากนะฮะ อีกหน่อยผมคิดดูสมัยก่อนพระต่างๆพระเครื่องอาจจะไม่มีราคาเขาบอก เขาเล่ากันว่าขายกันเป็นปีเป็นเข่ง
เมื่อก่อนสาดทิ้งฮะ
ใช่ทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าพระเครื่องยังทำกันใหม่บ้างอะไรเก่าบ้างศิลาแลงนี่ของเก่า แล้วก็ศิลาแลงนี่ของจริงฮะบรรพบุรุษการต่อสู้อะไรอยู่บนนี้นะบนก้อนศิลาแลงอยู่นะฮะที่รักษาแผ่นดินเกิดให้เราเนี่ยนะ เลือดเนื้อทุกอย่างถมทับบนศิลาแลงมาหลายกี่ครั้งต่อกี่ครั้งฮะตรงนี้ผมว่าน่าจะศักดิ์สิทธิ์และขลังกว่าอะไรที่สุดฉะนั้นทุกคนถ้าเห็นก้อนศิลาแลงร่วงหล่นตรงไหนหรืออยู่ในที่ไม่เหมาะสมเนี่ยผมอยากจะให้ช่วยกันตรงนี้นำไปไว้แล้วก็ตรงนี้จะเหมือนพระเครื่องซึ่งเมื่อก่อนเข่งละ20 บาทนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้องค์ละ 2-3 ล้านบาทฮะให้ทุกคนมองตรงนี้
อ่า อ่าอ่า
ถ้ามองตรงจุดประกายตรงนี้ไม่ใช่ทุกคนเอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะฮะเอาเก็บที่ในเหมาะสมถ้าเก็บที่บ้านเราเนี่ยมันจะเกิด
ไม่มีใครเห็นเลย
ผมอยากจะให้ทำความดีให้ทำอย่าทำให้เป็นกิเลสให้ทำให้เป็นกุศล นะฮะ ถ้าเราไปเก็บที่บ้านนี่เป็นกิเลสแล้วฮะ
ครับผม
ถ้าเราเอาตรงนี้ไปตั้งไว้ที่เหมาะควรแล้วก็ถือเป็นกุศล
ครับท่านที่คมครับวันนี้เราเสนอ3ตอนเนาะ
ครับ
ตอนแรก เพลงแรกปิยราชาบารมี
ปิยะมหาราชาบารมีครับ
เพลงที่2ใต้กำแพงเพชรใต้ลมฟ้าบารมี
ครับ
เพลงที่3เทวศิลาแลงนะฮะวันนี้เรานำเสนอ3ตอนนะฮะนำเสนอ3ตอน3เพลงด้วยกันซึ่งเป็นเพลงที่ แบบไหว้ครูนะยิ่งใหญ่มากเลยทั้ง3 เพลงนะครับ
ครับ
ก่อนจะจบรายการวันนี้อยากจะให้ศิลปิน ผู้แต่งเพลงผู้ประพันธ์เพลงเนี่ยฝากอะไรถึงท่านผู้ชม เพราะว่าถือเป็นความยิ่งใหญ่มากเลยที่เราทำรายการนี้ว่าเราจะฝากสิ่งเหล่านี้ให้กับประชาชนว่าต้องมีคุณค่าครับ
ครับ คือเพลงสามเพลงเนี่ยจะมี ฉากประกอบ เพลงนะฮะ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นเกียรติของชาวกำแพงเพชรอย่างที่ว่า เราได้ทำกันเองจัดงานแสงเสียงกันเองโดยอาจารย์ Santi Apairach และก็ทั้งอาจารย์และนักศึกษานักเรียนหลายๆ มันไม่ใช่หลายร้อยฮะเป็นถ้านับหลายๆครั้งมารวมกันหลายพันหลายพันคนแต่ละงานแต่ละงานที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ฉะนั้น ทุกอย่างดำเนินการมาด้วยจิตวิญญาณของทุกท่านเลยนะฮะ เหมือนคือเราก็ได้ร่วมกันทำมา แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเห็นคุณค่าตรงนี้นะช่วยกันนำเสนอ การ อนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยเพลงแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติแล้วก็ ถ้าอยากจะได้เพลงชุดนี้ก็ หาติดต่อได้แล้วหรือว่าถ้าได้ไปแล้วก็ควรเก็บรักษาไว้ให้ในที่ที่เหมาะสมเพราะเป็นเพลงเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ที่เคารพนับถือของเรานะฮะฉะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ